Guten Morgen.
หมายถึงสวัสดีตอนเช้าในภาษาเยอรมัน คลิปที่แล้วเราได้พาไปชมสะพานโฮเอนโซลเลนและมหาวิหารโคลน ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองนี้ ซึ่งเช้านี้เราก็จะออกเดินทางจากเมือง Düren และไปต่อรถไฟ ICE ที่สถานีเมือง Cologne เพื่อไปยังจุดหมายของเราที่เมือง Heidelberg
ไอ้นี่ไว้แหละ
ฮัลโหลพัตเตอร์ครับ ฮัลโหล มองมา เป็นไงบ้าง
ไม่ครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวไหน วันนี้เราจะไปลงที่
ไฮอะไร
เป้าหมายปลายทางคือ Heidelberg นะครับ
ไฮเดล
Heidelberg ไฮเดลไฮเดล
ไฮอะไรนะ
ต้องกลืนลิ้นเข้าไปด้วย
ไฮเดล
ไฮเดลเบิร์ก
เดล
บรรยากาศนี่อ่ารีวิวห้องน้ำนะครับ ในรถไฟ <coughs> ของที่เยอรมนีนะครับปุ่มกด ก็มี <coughs> ที่ล้างมือ กดว่ามีโซฟแล้วก็โอเคล้างมือแล้วมันจะหยุดเองอัตโนมัตินะครับไปที่ห้องน้ำที่การดู
Guten Tag und willkommen im I C E der Deutschen Bahn nach Oberstdorf.
ก็ มาดูตรงนี้นะ ครับที่นั่ง
Mein Name ist Mehmet Walter.
ที่เราจองไว้
Bei Fragen sprechen Sie mein Team oder mich gerne an.
ก็จะมี ฮัลโหล ใช่ โอ้เมืองนี้สวยเลย โอ้มืดตื่นเลยเข้าอุโมงค์ อุโมงค์ยาวนะเนี่ย เข้าอุโมงค์เนี่ย โอ้ว้าว Hello Guten Abend สวัสดีตอนเย็น นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Heidelberg Heidelberg เรียกถูกเปล่าไม่รู้ นี่คือบรรยากาศเมืองรอบๆ อ่ารถตรงรถหลวงรถหวอมากันเต็ม รถหวอใช้เบนซ์เนี่ยคิดดูแล้วกัน อะไรก็ไม่รู้ รถรางมันวีมันวิ่งรอบเมือง Heidelberg เลย มันจะมีรถรางเมื่อกี้ก็นั่งมา พอคืนมันไม่เรียบเป็นเป็น เหมือนเป็นโมเสกเนี้ย เดินเดินสงสารล้อรถลากเลย สงสารล้อกระเป๋า มีในครัว โรงแรมนี้
ใส่รหัสผ่าน
ใช้ได้เลยแนะนำ
ไปไหนครับ
พาไปเดินทาง
หลงทางที่ไหนคะ
สถานที่ห้า ฮะ จะนั่งไปที่เดิมปะล่ะ
เออ
จะนั่งไปเบอร์เหรอ
ไปปะล่ะติดใจตามเมืองนั้น
ต้องต้องรอให้รถรางมันข้ามไปเอไปก่อนไง
ใช่ มีอะไรเต็มไปหมดเลยเคบับ เมื่อกี้เรามาตรงนี้ป่าวะ
อืม
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่อ่ะใช่เรามาจากฝั่งนี้
ลงตรงเนี้ยแหละ
เรามาจากมุมนี้เลย ลง
เนี่ยเราเราเรากลับเรากลับไปก็ไอ้นี่แหละรถราง
ลงมุมนี้เลยอ่ะ แหม
นี่ปัญหาคือต้องกดไอ้ต้องต้องกด ตุกตักตุกตักตุกตัก กดยัง
เหมือนมันกดไม่ลงอ่ะ
เอาไว้มันเป็นเซ็นเซอร์แบบเอามือสัมผัสเบาๆแต่เพียงแผ่วเบาก็ได้แล้ว
แม่
เอ๊ะมันขาย น้ำยาปรับ ทรงผม นี่เรากำลังข้ามรถรางระวังนะที่นี่รถ
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินมากินกาแฟร้านนี้
จักรยานเป็น priority นะครับ
ป้ากินโจ๊กให้เสร็จแล้วซื้อกาแฟร้านนี้ระหว่างเดินไป
ไหนว่ากาแฟ
นี่ไงร้านกาแฟหมู่บ้านเนี่ย
เอาแล้วเข้าไปดูกัน นี่มาถึงร้านขาย ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ PENNY แวบ โอ้เพียบเลย ซื้ออะไรกัน
ข้าวโพดต้ม
<laughs> จากไทยป่ะจากไทยป่ะตัวนี้จากไหน
เอออยากกินเออ มันมาตีตาที่นี่แล้วพวกนี้ โหยดูเห็ดดิ
เฮียเห็ดยักษ์เนี่ยเห็ดอย่างขนมปัง
โหเห็ดแม่งโคตรน่ากินเลยอะ
เห็ด เริ่มมาดูกันนะครับ เบียร์ที่ Heidelberg โอ้ เบียร์ราคาโคตรถูกเลย เวอร์ นี่ ตัวสินค้า ที่ส่วนตัวนะครับ ดีเวียด้วยครับโดฟดีเวียมีครบหมดเลย เซน่า ตัวอะไรกัน
ฮะ
ตัวอะไรกัน
เออว้ามาพอดีแปลภาษา
ลูกจะกินโยเกิร์ต
เออไหนเอามาจากไหน
ให้หน่อย
เออเปล่าด้วย วันนี้ อากาศที่ Heidelberg ไม่เป็นใจเท่าไหร่ เนื่องจาก มีฝนตกตลอดเลย ฝนตกพรำๆ แล้วก็ไม่ได้เอาร่มมาเลย เลยอันนี้
โหไม่เกี่ยวมาแป๊บเดียว
<laughs> เปียก เริ่มเปียก เริ่มเปียกนะครับ
ครับ
อะไรนะ
คนขับเลย
ชุ่มฉ่ำโอ้ย น้อยยังน้อยอยู่ อันนี้คือโรงแรมของเรานะครับ บอร์ดิ้งโฮเทลพิมพลาตินัม เอ้ยไม่ใช่พลาตินัมพรีเมียม โรงแรมข้ามถนน
อืม
อันนี้ <laughs> แม่ครัว
วันนี้มีกระทะ
แม่ครัวหัวป่าครับ
วันนี้มีกระทะนะคะ
วันนี้มี มีครัวให้โรงแรมนี้ดีว่ะ มีครัวให้
อืม
เป็นไงบ้าง
โอเคหิวหน้ามืด
หิว น้ำมืดนี่อะไร
หลากหลาก
ลาบปลา
อืม
โอ้ย โปรตีนบาน นี่มีมีไข่ด้วย ไข่ไข่ต้ม
ไข่ขโมยมาจากโรงแรม
มาจากไหน เอามาจากโรงแรมเมื่อเช้า
โรงแรมตอนเช้า
นี่แกมาได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่สามารถ
โห ไม่ธรรมดา แล้วเมื่อไหร่เสบียงจะหมดวะเนี่ย
อืม ค่ะถอยถอยก่อน
นะ นี่มีพริกด้วยครับเนาะ นี่กินได้เป็นเดือน นี่ผ่านมาหลายวันแล้ว ขนมยังอยู่ครบ อืม
It's the station from the train.
Okay.
For say.
If we want to go back, we could go here, right?
ของยาง
Yeah, you can
อ่า
ต้องจับกับ
go there. Yeah.
โอเค
ปังนี่นะป๊าป๊า
นี่สถานีนี้นะที่เราจะต้องมาขึ้น
And there is the entry from the castle. Okay.
อ่าโอเค that's good. Thank you so much.
You're welcome.
โอเค ยี่สิบเลย
Will you pay with card or cash?
เอ่อ maybe cash เอ๊ะเอ๊ะ cash เหลือป่ะ
When you will, you can pay card also.
โอเค เอ่อ cash ได้ป่ะ
ฮะ
จ่ายด้วยอะไร
เงินสด
โอเค cash cash
Okay.
ไอ้
That's
อ่ะยี่สิบจุดห้า
twenty fifty.
Every time I pay, I ask my wife first.
Okay.
<laughs> Same.
เออเตอร์เก็บเก็บไปที่
You need a receipt or something?
No,
Okay.
thank you.
You're welcome.
Okay, have a good day.
Have a nice day.
Yeah, you
Yeah, you too. Bye bye.
bye bye. วันนี้เรามา Heidelberg ไฮเดล Heidelberg ใช่ปะ ไม่ไม่ถูก อ่าอยู่ไฮเดลใช่ปะเตอร์ Heidelberg อ่าอยู่ตรงปราสาทที่นะ โอ้โห สวยเปล่า ฮัลโหล
ปัก
ฮัลโหล มีเสียงอีกาด้วย
เต้ยบอกสิบอกเพื่อนเรามาเที่ยวเขาใหญ่
เออ เขาใหญ่
เนี่ยเหมือนคอสชนาเลย
อืม
ไม่เหมือนนั่งรถในสวนสนุก
ฮัลโหล ดูข้างบนดิ มีเพียบเลย
ที่นั่งเพียบอะ
นั่งรถรางจะกลับไปโรงแรมจะสายใจปะ
Nächster Halt,
โอ้
Station Kornmarkt Altstadt. Endstation. Next stop, Kornmarkt Station, Old Town.
อยากอยากดูอยู่
Final stop.
จะบอกว่าสวยอยู่
อืม
จะบอกว่าสวยอยู่
สวยอยู่คืออะไรอ่ะ
ไอทางลงนะ
เออเนาะคิดว่าเจอ
Nächster Halt, Station Kornmarkt Altstadt.
Taxi กันอยู่นะครับ ตอนนี้กลับเข้าโรงแรม
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.